สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการเดินทางนะครับจากจังหวัดนครราชสีมานะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นการเดินทางหนึ่งวันนะครับ เช้านี้ก็เก็บสัมภาระของผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับก็พร้อมที่จะเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ ไปชมกันเลยครับ วันนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากนครราชสีมานะครับ ปลายทางของเราก็อยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตลาด ขายผลไม้นะครับ กลางดงอำเภอปากช่องนะครับ ก็มาแวะให้ลูกค้าซื้อของฝากกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับณจุดนี้นะครับ ออกจากตลาดกลางดงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง กลับกันนะครับ ที่ก็ถึงมวกเหล็กนะครับ ตอนนี้นะครับลงเขามวกเหล็กนะครับ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเราก็เดินทางถึงอำเภอหัวหินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอดอุโมงค์กันนะครับ ตอนนี้รถบัสของเราก็ได้เข้ามาในส่วนของอุโมงค์นะครับด้านบนก็จะเป็นรันเวย์สนามบินนะของอำเภอหัวหินนะครับ อุโมงค์ก็สวยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ครับก็เข้าสู่ตลาดของหัวหินนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เราก็จะผ่านพระราชฐานนะครับ วังไกลกังวลนะครับ ที่เป็นรั้วยาวๆนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ของอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบนะครับ คืนนี้เราก็พักกันที่โรงแรมหัวหินแกรนด์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เลยเขตของพระราชฐานมาแล้วนะครับ อีกไม่นานเราก็จะถึงโรงแรมที่พักของเรานะครับสำหรับคืนนี้นะครับ เราก็พักกันที่โรงแรมหัวหินแกรนด์นะครับ อยู่ในอำเภอหัวหินนะครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางต่อนะครับ จากหัวหินสู่จังหวัดตรังนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะเป็นถนนคนเดินหัวหินนะครับ ก็จะมีของกินมากมายนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการมาเที่ยวหัวหินนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ กับถนนคนเดินนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ